สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming กับเกม LOL เวอร์ชันมือถือนะครับ ก็ตอนนี้เล่นเป็น BlitzCrank น่าจะได้ไปคู่กับ Ezreal นะ ส่วนเจอเจอเวนแต่ว่าไม่รู้ support เขาจะเป็นใครนะครับ ทีมเขาไม่ได้ตัว damage หมดเลยนะ ไม่มีตัวไม่มีตัวแทงเลยนะครับ ซี ซี ก็น้อย อ๋อทวิตเฟสมี ซี ซี อยู่อาริก็มี ซี ซี แต่คือไม่มีแทงนะ ผมดึงมานี้น่าจะเก็บได้หมดนะครับ ของเราก็มีซินเชาช่วยแทงได้ ผมก็เป็นแทงน่าจะพอไหวอยู่นะครับ คือจะบอกว่า <laughs> เวอร์ชันมือถือนี้ตัวตีใกล้ตีโคตรแรงอะ fight มันจะจบเร็ว มาก
Welcome to Wild Rift. Minions have spawned.
อืม
Danger. Group.
เวนกับกรรมอะไรของมิสฟอร์จูนวะ
Group. Group.
เออ ไม่ดูเลย นี่งงจริง
On my way.
<laughs> เกรียนนะครับ ทำไมเขามาคนเดียว เขาเขาไม่มี jungle นี่เมื่อกี้ที่ผมเห็น หรือว่า jungle เขาไม่เอา smite มา อันนี้ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้จริงๆ อืม วอร์ดไว้ก่อนดีไหม วอร์ดไว้ก่อนก็ได้มั้งอืม <laughs> โอ้นี่อันนี้โดนเวนโจมตีหรือว่าโดนป้อมยิงทำไม Ezreal เลือดลดเร็วขนาดนั้น
First blood. Enemy slain.
<laughs> แฟดแล้วโอเค เอ้ยอาริอาริอาริ
Enemy engage.
อ๋อได้อีกหนึ่งสวยสวยสวย ช่วยตีให้ เวนเขาก็เล่นดีอยู่นะ
You have slain an enemy.
<laughs> มันเกรียนนะครับ BlitzCrank นะผมพูดตรงๆเป็นตัวที่เกรียนมาก <laughs> อาริมา
Killing spree.
ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยอย่าให้โดนชามโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไหมไม่มากเท่าไหร่ โอ้โอ้โอ้
Danger.
<laughs> ตายไหมวะ ตายไหม โอเคสวย
Enemy slain.
<laughs> เดี๋ยวเดินไปหาเพื่อนต่อ ไหวไหมเนี่ยหนึ่งหนึ่งผมหนึ่งหนึ่ง Ezreal เวนเหรอ ยากอยู่นะ ติดเป็นเนียนด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยให้ได้ไหม ทีนึง โอเคสวยสวย
Rampage. Enemy slain.
โมดูเพื่อนนะ เดินติดนู่นติดนี่อยู่ อืม ระหว่างนี้ผมมีเลนอื่นน่าไปแจมไหม เดินโลมก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายป่ะ ตายไหม โอเค สวย
Slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวนเวนเวนใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิอันนี้ยืนบังให้นะครับ กดดัน โอเคบอกเพื่อนไปล่างละ
On my way.
เฮ้ยเฮ้ย Ezreal บวกแล้วนี่ว่ะ
Ally slain.
อื
Shut down.
ม <laughs>
Killing spree.
กับสาวๆนี่ดึงแม่นมากผมบอกเลย อ่ะ เอ็กซอร์ไป พอละ มันมีอันตินะครับ ของผมไม่มี โอ้โอ้ Ezreal ผิวนะเนี่ยเรา เฮ้ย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 มาทำไม
You have slain an enemy.
มันมา ทำไมว่าเลือดมันเหลือแค่นั้น
The dragon has spawned. Attack the dragon. First turret destroyed.
อืม
Attack the dragon.
เพื่อนจะคิวอย่างเดียว <laughs> เพื่อนไม่สนมังกรมังกร Objective คืออะไร ไม่สนนะครับ ผมบอกเลย
Enemy turret destroyed.
เฮ้ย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 เยอะว่ะ เยอะว่ะ
Danger.
เฮ้ยเฮ้ยอืม
Ally slain.
ไม่ได้แบบนี้ เฮ้ย Ezreal มา อืม เฮ้ย Ezreal โอ้โหมันก็แหลมเกินบางที
Rampage. Ally slain.
คือลึกมากอะไม่รู้จะไปช่วยยังไง
Shut down.
ช่วยไม่ทันจริง
Attack this champion. Enemy slain.
ๆอ่าได้แล้วเหรอ เร็วจัง อืม
Attack the dragon. Enemy slain.
มังกรน่ะมันมังกรมันตายง่ายนะครับ เวอร์ชันนี้ ถ้าจะเอาเนี่ยมันคือแป๊บเดียวจริงๆ เพราะว่าแผนที่มันก็เล็กแล้ว เขาทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นมาก สมัยมีไหม นึกว่าไม่มี
Slain the dragon.
เอาเฮ้ยเดี๋ยว ดึงผิด ดึงผิดอะครับ <laughs> อันนี้ดึงผิดจริง ช็อกแป๊บ
The Rift Herald has spawned.
ไหวไหมเนี่ย อืม
Enemy slain.
ทำไมมุมกล้องเปลี่ยนอ่ะ
Enemy slain.
อ๋อ ก็งงงงนะครับ มุมกล้องเปลี่ยนเฉยโอ้
Enemy slain.
ได้ด้วย คุ้มเลยแบบนี้
Engage.
กลับก่อนดีกว่า เงิน สามพัน ละ เยอะมาก
Ally slain.
โอ้ โดนเวนฆ่า เสียดาย
Attack this champion.
เออ จริงๆทีมผมมันควรจะเอาป้อมกลางนะ
Engage.
<laughs> มันควรจะเอาป้อมกลางป้อมที่สองแหละครับ ไม่ใช่ว่ามามัวฆ่าอยู่
Spree.
แต่เอาเถอะ เอามันนะครับ ไม่เน้นวิน เน้น เน้นคิว
Ally slain.
เอาไปตายที่ป่าเขาโหลึกซะขนาดนั้น ตายเถอะถูกแล้ว เดี๋ยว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  เอาจริงดิ ได้อยู่นะ
Your team has slain the Rift Herald.
ใครได้ลิฟต์โอเค Ezreal ได้ โอ้โห
Ally slain.
Ezreal ผม Ezreal ผมไม่ห้าวโคตร
Engage.
โอ้โห
Rampage.
ผมไม่ได้ assist อะเสียใจ
Attack this champion.
เวนเวนเวน
Attack this champion. Danger.
ได้ไหมนั่น
Top turret is under attack. Ally slain.
ผมยัง ไม่ชินเรื่องระบบการเปลี่ยนมุมกล้องเท่าไหร่
Top turret is under attack.
อืม
Enemy turret destroyed. Turret lost.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนั้นเลยเหรอ โอ้โห แรง โคตร
You are on a killing spree.
ตัวตีใกล้เกมนี้แม่งแรงมากนะครับ
Enemy slain.
เวอร์ชันนี้ คือมันแรงกว่าเวอร์ชันในคอมเยอะเลยนะ <laughs> ผมบอกตรงๆ แตกไหมป้อมแตกเร็วมากนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
Enemy turret destroyed.
โอ้โห อ้าว โดน stun พอดี ตัว damage ผม พอแล้วถอยก่อนใจเย็น
Enemy slain. Unstoppable.
อีก สี่วิ
Enemy turret destroyed.
อืม อืม <laughs>
Double kill. Killing spree.
คือทีม ทีมไหนมี ซี ซี เยอะนี่ผมบอกเลยว่าชิลมากนะ มี ซี ซี กับ damage คู่กันนะครับ พอดี Twisted Fate จึ๊ก <laughs>
You are on a
โอ้ยเดี๋ยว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 
enemy turret destroyed.
เลือดจะหมดแล้วเอ็กซอร์ไป ไม่เอาให้ได้เว้ย อ๋อ
Enemy slain.
<laughs> ไม่จะเอาให้ได้จริงๆพอก่อนพอก่อนไม่ไหวแล้วเฮ้ยถอยถอยถอย
On my way. Retreat.
หมดตัวแล้วเลือด มานาก็จะหมดละ เอาเสียงเพลงประกอบหายนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันหายเสียงเพลงประกอบ เป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะ ก็มี bug เป็นระยะนะครับ
On my way.
อย่างที่รู้กันนะครับ เน้น เน้นคิวไม่เน้นเกม
Enemy slain.
แต่อยู่กับอุงเดี๋ยวอุงดึงให้ หวัดดีหวัดดีจ้ะอ้าว โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้แบบเทพมากอันนี้ผมบอกเลยอันนี้ช็อกมากจริงๆไม่นึกนะครับว่าจะมามุกนี้เฮ้ยถอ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 ย
Group.
อืม
Attack the dragon.
ห้าวมาก วิ่งเข้า มาห้าวมากเลย
Baron Nashor has spawned. Attack the dragon.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ห้าวกว่า <laughs> อันนี้ห้าวเกินอันนี้ก็ห้าวไปอืม อืม เอามีวอร์ดมีวอร์ดเอาตีวอร์ดทิ้ง เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเห็นวอร์ดอะแสดงว่าเขาออก item ที่เป็นของตัว assassin แน่เลย ไอ้อันนี้เอาเว้ย <laughs> เหลือแค่ยาสุโอะ เหลือแค่ยาสุโอะครับ ประเด็นคือไม่มี minion ไง
Bottom turret is under attack. Dominating. Bottom turret is under attack.
แต่ลืมไปว่ามี item เพิ่มเกราะนะ
Turret lost.
อืม อันนี้คำนวณพลาดคำนวณพลาด โอ้ยโดนอีกไหนเดี๋ยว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 อีกไหน
Slain.
เฮ้ยผมว่าแบบนี้ตายแล้วเนี่ย
Godlike.
ไปแล้วจ้า
Double kill.
โอเค
Enemy slain.
บอกอยู่เน้นคนไม่เน้น
Rampage.
ไม่เน้นไม่เน้นป้อมไม่เน้นเกม objective อะไรทั้งนั้นนะ
Attack Baron.
ครับ
Attack the dragon.
เน้นคนอย่างเดียวจริง
Engage.
ๆได้กันรัว ๆทั้งใดทั้งดึง
Enemy turret destroyed.
อย่างที่บอกไปทีมเขาไม่ในตัวบางๆไงดึงมาได้นี่ก็คือ ถ้ามีตัว damage อยู่ด้วยนี่คือได้ค่าแน่นอนนะครับ เอ็ม เอฟ มิฟอร์จูนผมโดนแล้วหนึ่ง
On my way. Ally slain. Retreat. Shut down.
อืม กลับเถอะ มังกรไหม มังกรดีกว่าไหม
Attack the dragon. Enemy on my way. On my way. Rampage.
อืม โอ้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 แฟดแฟดหนีกันรัวๆอย่าอย่าเข้ามา
You are unstoppable.
Unstoppable แล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็หิว
Ally slain.
ที่หิวไปไหนวะ
Down.
โอ้ย ตายตายตาย
Legendary.
หนีไงวะ เนี่ย
Enemy double kill. Ally slain.
โอ้ยหูเฉียวเฉียวมาก
Shut down.
โอ้ยมันก็ไล่อย่างรัวๆ โอ เอ็ม จี หนีไง
Enemy killing spree.
<laughs> โอเค
Shut down.
อันนี้คือความหิวล้วนๆเลยจริงๆ เดี๋ยวนะเสียงเพลงมันหาย เรียกมันกลับมาหน่อยสิ อ่า มาที่ music
Your team has slain the dragon.
อ่า อ๋อ ต้อง ต้องประมาณหนึ่งมันถึงจะมีเสียงนะครับ ไม่งั้นมันจะปิด ให้ตัว mage มาเก็บมังกรให้ จริงๆทีมเขา damage เป็นเวทก็เยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะ แอนนี่ เฮ้ย ได้เปล่า แอนนี่ mana ไม่มี มีหมีแต่ไม่มี mana
Ally slain.
แลกกันหนึ่งหนึ่ง
Enemy slain.
โอ้
Enemy double kill.
มาเจอยีเก็บว่ะ
Ally slain.
อืม ป้อมเขาเหลือแค่ป้อมเดียว จริงๆผมน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวสแกนนะ เก็บก่อนหนึ่งละ อยู่กับ Ezreal นี่แหละเฮ้ย
Enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคือการแฟดเข้าแบบนั้น Ezreal ใจเย็น
Double kill.
<laughs> ไม่โคตรเถื่อนนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง นอกจากว่าโคตรเถื่อนอะ ผมพูดตรงๆเลย
Attack Baron.
โอเค
Shut down.
จบได้แล้วมั้ง จบเถอะ
Attack the Nexus.
อืม
Attack the Nexus.
ตีป้อม ตีป้อม นี่เป็นเกมตีป้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจบก็ได้ อ่า จบแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อยตาดี ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าจะพอสนุกเห็นภาพนะ
Victory!
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ